สวัสดีครับผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิม1 ทุ่มนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีประจำเดือนตุลาคมนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีกุมภ์นะครับได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในดวงการงานการเงินความรักนะครับผมแล้วสำหรับในแต่ละช่วงเนี่ยผมจะทำสคริปต์เอาไว้ให้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับถ้าใครที่อยากจะดูเป็นเรื่องอะไรโดยเฉพาะก็สามารถกดไปดูตามเรื่องได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า 2,000 ท่านแล้วนะครับผมกิจกรรมในการดูดวงฟรีขอบคุณแฟนรายการในวันเสาร์เวลา1 ทุ่มก็มีในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมนะครับผมถ้าท่านใดที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับผมและสำหรับท่านที่อยากจะร่วมสนุกรายวันนะครับผมให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพิยาการ์ดก็สามารถเขียนคำถามพร้อมชื่อและอายุนะครับผมเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้ในคลิป Pick a Card คลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็บอกผมด้วยนะครับว่ากดติดตามแล้วเดี๋ยวผมทำนายให้กับเป็นการขอบคุณแฟนรายการทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมว่าการทำนายของผมเป็นการตั้งจิตอธิษฐานของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับผมแล้วก็เป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับผมดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดๆในชีวิตนะครับผมและถ้าว่าอยากจะให้ผมดูดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือว่าทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือในแฟนเพจของผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับกับการทำนายดวงในเดือนตุลาคมนี้ของชาวราศีกุมภ์นะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคมนะครับเอาดวงการงานก่อนเลยนะครับขอดวงการงานของชาวราศีกุมภ์ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานของชาวราศีกุมภ์ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานของชาวราศีกุมภ์ด้วยนะครับผม ดวงการงานของชาวราศีกุมภ์นะในช่วงปลายเดือนกันยายนเนี่ยคุณจะค่อนข้างจะเจอความปั่นป่วนนะครับผมความปั่นป่วนเกี่ยวกับดวงบริวารของคุณนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ดวงบริวารถ้าคุณทำงานประจำเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของลูกน้องหรืออาจจะอะไรต่างๆนะครับผมถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยอาจจะลูกจ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมค่อนข้างจะสร้างความปวดหัวให้คุณนะครับผมค่อนข้างจะสร้างความปวดหัวหรืออาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่มันไม่ค่อยถูกต้องตรงเป๊ะนักแล้วมันก็จะสร้างความปัญหาให้คุณเป็นปัญหาจุกจิกกวนใจนะครับผมเป็นปัญหาจุกจิกกวนใจแล้วจะทำให้คุณค่อนข้างจะมีความวิตกกังวลค่อนข้างจะสูงเลยนะครับประมาณช่วงประมาณต้นเดือนของ ปลายเดือนกันยาจนถึงประมาณต้นเดือนตุลาคมนี้นะครับผมประมาณต้นเดือนตุลาคมนี้คุณจะมีเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะเครียดค่อนข้างจะวิตกนะครับผมกับการที่ดวงบริวารของคุณไม่ว่าจะเป็นลูกน้องหรือว่าจะเป็น จะเป็นลูกจ้างหรืออะไรก็ตามนะครับผมอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่มันไม่ค่อยถูกต้องนักนะครับผมอาจจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะผิดแล้วมันจะสร้างความขุ่นมัวสร้างความหม่นหมองให้กับคุณมากพอสมควรแล้วคุณก็ค่อนข้างมีความคิดมากหรือว่าวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้พอสมควรนะมีดวงที่ดวงบริวารหรือว่าลูกน้องอะไรของคุณเนี่ยจะสร้างความปั่นป่วนให้คุณมากพอสมควรนะแล้วในบางคนเนี่ยอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่มันไม่ค่อยถูกต้องมาอาจจะเป็นค่อนข้างจะอาจจะไปในทางที่ผิดกฎหมายเลยก็เป็นไปได้นะผมเพราะว่าเป็นตัวของ Devil นะแต่ถ้าไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของอะไรที่มันผิดกฎหมายเขาค่อนข้างที่จะสร้างความวุ่นวายหรือปั่นป่วนให้กับชาวราศีกุมมากพอสมควรนะครับผมแต่ว่าพอเข้าสู่ในช่วงของเดือนประมาณต้นเดือนตุลาคมเนี่ยครับผมคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องติดต่อกับคนในเครื่องแบบนะครับผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับดวงบริวารของคุณที่ไปสร้างเรื่องสร้างราวอันนี้ไว้หรือเปล่านะครับผมหรืออาจจะมีเกณฑ์ในการเดินทางเพื่อจะแก้ไขในสิ่งนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมว่าตัวของ Chariot เนี่ยมันแปลได้2อย่างนั่นไม่เกี่ยวกับการติดต่อกับคนในแดนไกลหรือว่าเกี่ยวกับการเดินทางก็อาจจะติดต่อกับคนในเครื่องแบบซึ่งมันสอดคล้องมากับตัวของ Devil นะครับผมแปลว่าดวงบริวารที่ค่อนข้างจะสร้างปัญหาให้คุณแล้วสร้างความหนักอกหนักใจให้คุณเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการที่อาจจะต้องคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องไปติดต่อกับคนในเครื่องแบบหรืออาจจะต้องติดต่อกับอะไรเพื่อมาแก้ไขปัญหาตรงนี้เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าในบางคนถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายคุณก็มีเกณฑ์ที่อาจจะต้องติดต่ออะไรในแดนไกลนะครับผมอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรืออาจจะอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะ Chariot เนี่ยมันแปลความหมายได้หลายอย่างนะครับผมแต่จะเป็นการติดต่อเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้นะครับผมเพราะว่าไพ่ของคุณเนี่ยขึ้นมาเป็นตัวก้าวดาบขึ้นมาประกบคู่กับ Chariot นะครับผมแปลว่าทางออกในการแก้ปัญหาของคุณคุณอาจจะต้องติดต่อกับคนในแดนไกลหรืออาจจะต้องติดต่อคนในเครื่องแบบอะไรต่างๆก็ตามนะครับผมแต่ว่าในเดือนตุลาคมเนี่ยปัญหาต่างๆของคุณจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับผมจะเป็นลักษณะของ Magician นะครับผมคุณจะมีลักษณะของการที่ได้แก้ไขได้อย่างถูกทางแล้วก็ใช้สมองใช้ความคิดในการแก้ไขและจะทำให้ผลของอะไรต่างๆออกมาค่อนข้างจะดีนะครับผมค่อนข้างจะส่งผลไปในทิศทางที่บวกสำหรับคุณนะเดี๋ยวผมดูให้ประกบให้ต่อนะครับผม ค่อนข้างจะปั่นป่วนยืดเยื้อพอสมควรนะแล้วคุณก็ต้องค่อนข้างที่ต้องใช้การแบบว่าอะไรครับอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรืออะไรต่างๆมาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้เลยนะเพราะว่าภาพของคุณเนี่ยมีตัวของห้าไม้เท้าขึ้นมาแล้วมันก็มีตัวของ Hermit ขึ้นมาด้วยแปลว่าปัญหาของคุณที่ลูกน้องบริวารสร้างเรื่องสร้างราวให้คุณเนี่ยค่อนข้างจะสร้างความปวดหัวให้คุณมากพอสมควรแต่ว่าคุณจะมีลักษณะของการที่ใช้สมองใช้สติปัญญาและแก้ไขมันไปได้ถึงนั้นอาจจะไม่ได้เคลียร์ขาดในครั้งเดียวนะครับผมอาจจะมีปัญหาที่มันยืดเยื้อต่อไม่จบไปในเดือนตุลาคมนี้แต่ว่ามันจะมีทิศทางที่ดีมากขึ้นแล้วจะทำให้งานของคุณเนี่ยจากเรื่องนี้นะครับผมจะทำให้งานการของคุณเนี่ยมั่นคงได้มากขึ้นคุณจะมีการแก้ไขปัญหาที่ถูกทางนะครับผมและจะทำให้ปัญหาต่างๆอะไรที่คุณเจอหรือว่าความเครียดความวิตกกังวลที่เจอที่มาจากบริวารของคุณหรือว่ามาจากลูกน้องหรือจากนายจ้างแต่นี่ก็อย่างที่ผมย้ำนะว่าเป็นดวงส่วนรวมนะครับผมอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะแต่ว่าถ้าตามหน้าไพ่ที่ออกมาเนี่ยจะมีลักษณะของการที่มีเด็กหรือว่ามีคนที่อายุน้อยกว่ามาสร้างเรื่องสร้างราวให้คุณปวดหัวนะครับผมแต่คุณจะมีเกณฑ์ที่จะผ่านมันไปได้แล้วจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยนะครับผมอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยแล้วจะทำให้งานของคุณเนี่ยมั่นคงได้มากขึ้นนะครับผมก็จะเป็นลักษณะของการที่โอเค มันจะปั่นป่วนในช่วงของก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาคมนะครับผมแต่ว่าการพอเข้าสู่ในเดือนตุลาคมเนี่ยอาจจะไม่ว่าคุณจะติดต่อในแดนไกลหรือว่าคุณติดต่อคนในเครื่องแบบหรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับผมการติดต่อของคุณเนี่ยกลับจะกลายเป็นส่งผลดีให้กับกิจการการงานของคุณนะไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือว่าคุณจะทำงาน เป็นธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับผมถ้าคุณทำงานประจำเนี่ยคุณก็จะมีการเกณฑ์ที่ลูกน้องสร้างปัญหาให้คุณแต่คุณจะใช้สติปัญญาใช้สมองที่ในการแก้ไขปัญหาและจะทำให้ความปั่นป่วนของคุณเนี่ย สงบลงและจะทำให้เจ้านายของคุณเนี่ยเห็นในความสามารถของคุณนึกออกไหมครับในความสามารถในการแก้ปัญหาของคุณนะคุณสามารถที่จะใช้สมองใช้สติปัญญาที่มันแก้ไขตรงนี้ไปได้ และจะทำให้การงานของคุณเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับผมทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเจ้านายของคุณเนี่ยเห็นในความสามารถของคุณ และจะทำให้ทิศทางการงานของคุณเนี่ยเป็นไปได้ดีในมากขึ้นนะครับผมแต่ว่าถ้าว่าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะไม่ว่าลูกน้องจะสร้างเรื่องสร้างราวอะไรให้คุณก็ตามนะครับผมคุณจะมีลักษณะมีเกณฑ์ที่จะผ่านมันไปได้ และจะทำให้การงานกิจการของคุณเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้น แล้วก็ลูกค้าอาจจะได้เห็นในความสามารถของคุณในการที่จะแก้ปัญหาในการที่จะอะไรนะครับผมแล้วจะทำให้งานของคุณเนี่ยมีลักษณะของการพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องเป็น The Emperor เลยนะครับผมเป็น The Emperor นี่หมายถึงว่าความมั่นคงความแข็งแกร่งทางกิจการการงานของคุณนะครับแปลว่าวิกฤตของคุณจะพลิกนะครับผมแล้วก็จะกลายเป็นโอกาสให้กับการงานของคุณนะครับผมคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอวิกฤตแต่วิกฤตของคุณจะสามารถผ่านไปได้ แล้วคุณจะสามารถพลิกวิกฤตกลับมาเป็นโอกาสได้ด้วยสมอง แล้วก็ด้วยในการแก้ไขปัญหาของคุณนะครับผมและจะทำให้การงานของคุณมั่นคงมากขึ้นถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคุณก็จะมีลักษณะของการที่โอเค คุณเจอวิกฤตเจออะไรต่างๆที่เกิดจากลูกน้องสร้างเรื่องสร้างปัญหาให้คุณแต่คุณจะสามารถใช้สติปัญญาใช้อะไรต่างๆผ่านมันไปได้ และจะทำให้การงานของคุณเนี่ยมีความแข็งแกร่งในองค์กรมากขึ้น แต่ถ้าว่าคุณทำงานประจำนะครับผมว่าลูกน้องที่สร้างปัญหาให้คุณคุณสามารถที่จะใช้สมองใช้อะไรแก้ไขมันไปได้ จะทำให้เจ้านายหรือว่าทำให้ลูกค้าอะไรต่างๆคุณเนี่ยเห็นในความสามารถและจะทำให้หน้าที่การงานของคุณมั่นคงขึ้นนั่นเองนะครับผมมีเกณฑ์ที่คนในชาวราศีกุมจะมีเกณฑ์ที่สามารถจะพลิกวิกฤตและกลับมาเป็นโอกาสได้ในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับผม ต่อไปนะครับผมมาดูดวงการเงินสำหรับชาวราศีกุมภ์บ้างนะครับผมว่าดวงการเงินของชาวราศีกุมภ์เป็นยังไงบ้างนะครับผม ขอดวงการเงินของชาวราศีกุมภ์บ้างนะครับผมหลังจากที่ดวงการงานคุณท่าทางจะมีปัญหาไม่ใช่น้อยแล้วมาดูดวงการเงินของคุณบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ดวงการเงินของคุณนะครับผมในช่วงของเดือนก่อนที่จะเข้าสู่เดือนกันยายนเนี่ยดวงการเงินของคุณเนี่ยถือว่าไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่แย่แต่ก็ไม่ได้ดีนะครับผมว่ามีไพ่ของตัว The Sun ขึ้นมาแล้วก็มีไพ่ของตัว The Fool ขึ้นมาด้วยนะครับผมว่าแปลว่าการเงินของคุณเนี่ยจัดว่าเกือบจะรุ่งโรจน์แต่ก็มีอะไรบางอย่างที่เหมือนจะไม่ค่อยจะมั่นคงเหมือนกันนะครับผมว่ามันมีตัวของ The Fool มากำกับด้วยหรือว่าคุณอาจจะไปลงทุนในธุรกิจใหม่ๆซึ่งมันส่งผลมาให้คุณค่อนข้างจะดีนะครับผมค่อนข้างจะดีใน ในช่วงก่อนที่จะถึงเดือนกันยายนนะครับผมแต่พอนะเข้าสู่ในช่วงของเดือนต้นเดือนตุลาคมนะครับผมกลับกลายเป็นว่าคุณเจอวิกฤตทางการเงินนะครับผมการเงินของคุณเนี่ยกลายเป็นมีปัญหาขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับผมจากที่ตอนแรกเนี่ยดูเหมือนจะรุ่งโรจน์นะครับผมดูเหมือนจะรุ่งโรจน์แต่คุณเห็นในวี่แววของความไม่มั่นคงหรือว่าคุณอาจจะมีเหตุอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องจ่ายเงินนะครับผมอาจจะต้องจ่ายเงินให้กับหุ้นส่วน หรืออาจจะต้องจ่ายเงินให้กับคนในครอบครัวหรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับผมในช่วงประมาณต้นเดือนตุลาคมเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่การเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างจะติดขัดค่อนข้างจะขัดสนเลยนะครับผมเหมือนกับว่ามีภาวะของการที่ต้องใช้เงินแบบค่อนข้างจะเยอะนะครับผมมันมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องใช้เงินก้อน หรือว่าอาจจะต้องมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องใช้เงินนะครับผมไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนหรือเรื่องอะไรต่างๆก็ตามนะครับผมซึ่งทำให้คุณค่อนข้างจะเจอปัญหานะครับผมว่าค่อนข้างจะเจอปัญหา แล้วก็อาจจะเกี่ยวกับคนข้างกาย หรืออาจจะเกี่ยวกับหุ้นส่วน หรืออาจจะเกี่ยวกับอะไรก็ได้นะครับผมว่าตัวนี้มันขึ้นมาคู่กันนะครับผมระหว่างเดสกับ2ไม้เท้านะครับผมแปลว่าคนข้างกายหรือว่าหุ้นส่วนหรืออะไรต่างๆจะสร้างปัญหาทางการเงินให้คุณนะครับผมและจะทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างจะเจอวิกฤตมากพอสมควรประมาณช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้นะครับผมแต่ว่าในเดือนกลางเดือนตุลาคมนะครับผมคุณจะมีเกณฑ์แบบการได้รับความช่วยเหลือทางการเงินแบบคาดไม่ถึงเลยนะครับผมว่าการเงินของคุณจะผ่านวิกฤตของคุณไปได้นะครับผมเช่นเดียวกับการงานคุณเลยนะการงานของคุณเนี่ยมีลักษณะของการที่พลิกวิกฤตเป็นโอกาสการเงินของคุณก็เช่นกันนะครับผมว่าอาจจะเป็นการลักษณะของการล้อกันไปก็ได้นะครับผมว่าคุณมีลักษณะของการที่การงานของคุณก็เจอวิกฤตเหมือนกันนะครับผมแต่คุณก็จะสามารถใช้สมองแล้วก็สามารถที่จะเคลียร์ของมันไปได้นะครับผมการเงินคุณก็เช่นกันนะคุณจะเจอวิกฤตทางการเงินนะครับผมไม่ว่าจะเกิดจากลูกน้องที่สร้างปัญหาให้คุณหรือเปล่านะครับผมก็เป็นไปได้เพราะว่าดวงการงานของคุณมันส่งมาทางนั้นนะครับผมทำให้การเงินของคุณเนี่ยก็เจอปัญหาเช่นกันนะครับผมแต่ว่าคุณจะพลิกมันไปได้นะผมว่าไฮเพซีเนี่ยจะเป็นการแบบว่าเหมือนกับกึ่งปาฏิหาริย์นะครับผมคุณจะมีลักษณะของการที่คุณจะเจอปัญหาทางการเงินการงานเช่นเดียวกันเลยแล้วผมแต่คุณจะสามารถพลิกมันกลับไปได้นะครับผมว่ามีโอกาสที่การเงินการงานอะไรต่างๆที่คุณจะเจอปัญหาคุณจะมีโอกาสที่จะพลิกวิกฤตกลับเป็นโอกาสได้เพราะว่าตัวของไฮเพซีเนี่ยเป็นการลักษณะของการที่ คาดไม่ถึงหรือว่าไม่คาดฝันหรือในเชิงปาฏิหาริย์ได้เช่นกันนะครับผมว่าคุณจะสามารถที่จะใช้สมองใช้อะไรต่างๆและทำให้คุณฝ่าวิกฤตทางการงานการเงินของคุณไปได้นะครับผมสำหรับชาวราศีกุมภ์นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมสำหรับชาวราศีกุมภ์นะครับ โอ้โหคุณมีดวงพลิกผันจริงๆนะครับผมมีดวงพลิกผันจริงๆเพราะว่าไพ่ประกบของคุณเนี่ยมีตัว10ดาบแปลว่าคุณค่อนข้างจะเจอวิกฤตหนักเลยนะครับผมพอกันเลยนะทั้งการงานและการเงินของคุณเป็นในทางทิศทางเดียวกันเลยนะคุณจะเจอวิกฤตค่อนข้างจะหนักและค่อนข้างที่จะทำให้คุณเนี่ยคล้ายๆกับว่ามองไม่เห็นทางไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งเลยนะครับแต่ถ้าพอคุณผ่านไปได้ไม่ว่าคุณจะใช้สมองใช้อะไรต่างๆแล้วคุณจะผ่านไปได้ก็ตามนะครับผมสิ่งร้ายๆจะพลิกกลับเลยนะครับผมวิกฤตจะกลับเป็นโอกาสเลยนะครับเพราะว่าตัวของคุณเนี่ยเป็น Wheel of Fortune นะครับแล้วจะทำให้การเงินของคุณเนี่ยมองไปในทิศทางข้างหน้าได้ดีมากขึ้นนะครับผมแปลว่าอะไรครับผมแปลว่ามันจะพลิกจากที่แย่นะครับผมกลับด้านเลยนะครับกลายเป็นดีเลยมันจะไม่ได้ค่อยๆดีขึ้นไปอย่างนี้นะครับผมว่าทั้งการงานการเงินของคุณเลยนะคุณจะมีลักษณะของการที่พลิกกลับด้านเลยนะครับเพราะว่ามีไพ่ของ Wheel of Fortune Wheel of Fortune เนี่ยเป็นลักษณะของการที่พลิกอยู่แล้วนะครับผมแต่คุณจะเจออะไรค่อนข้างจะหนักเลยนะค่อนข้างที่จะต้องเจอเรื่องแบบว่า หนักหน่วงแล้วก็เป็นเรื่องที่จากคนใกล้ตัวสร้างปัญหาให้คุณนะซึ่งเป็นไปได้ที่อาจจะเป็นลูกน้องบริวารหรืออาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่านะครับผมแล้วจะสร้างเรื่องสร้างปัญหาให้คุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินเลยนะครับผมว่าดูแล้วเนี่ยไพ่ของคุณเนี่ยขึ้นมาเป็นเดทแล้วก็เป็น2ถ้วยด้วยนะเป็น2ไม้เท้าด้วยนะผมแปลว่าคนข้างกายหรือว่าคนใกล้ตัวหรืออาจจะเป็นลูกน้องหรืออาจจะเป็นอะไรต่างๆจะสร้างปัญหาให้คุณค่อนข้างจะหนักนะครับผมอาจจะมีลักษณะของการอาจจะโกงหรืออาจจะอะไรต่างๆก็ตามนะครับผมไม่มีตัวของ10ดาบปักเลยนะครับแต่จะทำให้คุณเจอวิกฤตค่อนข้างจะหนักแต่ว่าวิกฤตของคุณเนี่ยคุณจะสามารถพลิกกลับมันไปได้นะครับผมด้วยสมองและสติปัญญาของคุณนะครับผมไม่ได้มาจากกับคนช่วยเหลือคนนู้นคนนี้แล้วผมคุณจะสามารถผ่านไปได้ด้วยการใช้สมองใช้สติปัญญาของคุณแล้วจะทำให้ดวงคุณพลิกกลับนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะครับผมจะกลับจากร้ายกลายเป็นดีได้เลยสำหรับเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับผมการงานการเงินคุณในของชาวราศีกุมเนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกันเลยคุณจะเจอวิกฤตแต่คุณจะสามารถที่จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้แล้วผมจะทำให้การงานการเงินของคุณมั่นคงได้มากขึ้นในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับผม ต่อไปนะครับผมมาดูดวงความรักสำหรับชาวราศีกุมบ้างนะครับผมว่าดวงความรักของชาวราศีกุมเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ คนมีคู่และคนโสดนะครับขอดวงความรักของชาวราศีกุมด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของชาวราศีกุมด้วยนะครับผม ดวงความรักของชาวราศีกุมนะในช่วงของก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาคมนะครับผมคุณจะไม่เกณฑ์ความรักที่ค่อนข้างจะมีความมั่นคงค่อนข้างจะเป็นลักษณะของการที่รักกันเรื่อยๆแล้วผมไม่ได้มีอะไรวูบวาบหวือหวานะอาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะไปให้ความสำคัญกับการงานการเงินมากกว่านะครับผมว่าท่าทางแล้วเนี่ยคุณจะเจอวิกฤตในเรื่องของการงานการเงินมากกว่านะครับผมทำให้ในช่วงของต้นเดือนตุลาคมเนี่ยในเรื่องของความรักคุณก็มีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะคิดค่อนข้างจะเครียดนะครับผมเป็นลักษณะของการเครียดแต่ก็เครียดแต่ก็ดูแลซึ่งกันและกันดีนะดูแล้วท่าทางชาวราศีกุมเนี่ยน่าจะไปพุ่งเป้าหรือไปให้ความสำคัญกับปัญหาหรือว่าวิกฤตที่คุณเจอมากกว่าแต่ว่าคู่รักของคุณเนี่ยก็มีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะดูแลคุณเป็นอย่างดีนะครับผมว่าเป็นลักษณะของการที่ความรักของคุณจะเป็นเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อนข้างจะมีการดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเจอวิกฤตในเรื่องของการงานการเงินก็ได้แล้วผมทำให้คู่รักของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะส่งเสริมและผลักดันแล้วคุณมีภาพของการที่ค่อนข้างจะเครียดค่อนข้างจะนอนไม่หลับนะจะแต่ว่าดูแล้วน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินที่ส่งผลกระทบกับคุณมากกว่านะครับผมเพราะว่าเกณฑ์ความรักของคุณถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะมีการพยายามเข้าหาซึ่งกันและกันนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าชาวราศีกุมในช่วงนี้อาจจะเจอวิกฤตทางอะไรหลายๆอย่างสำหรับคนมีคู่นะครับทำให้คู่รักของคุณเนี่ยมีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะเอาใจใส่แล้วก็ค่อนข้างจะเห็นอกเห็นใจของชาวราศีกุมไม่น้อยนะครับผมว่ามีภาพของตัว10ไม้เท้าเป็นภาพของการที่พยายามที่จะดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีแล้วก็มีตัวของ6ไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะครับผมแปลว่าคู่ของคุณเนี่ยก็ดูแลคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีอาจจะไม่ได้บอกว่าเฮ้ยอะไรมากนะครับผมเพราะตัวท่าทางแล้วเนี่ยคุณจะมีความเครียดที่เกิดมาจากเรื่องของการงานการเงินนะครับผมแต่ว่าคู่รักของคุณก็จะไม่ได้สร้างปัญหาอะไรคุณนะครับผมค่อนข้างที่จะดูแลกันและกันเป็นอย่างดีนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อสำหรับชาวราศีกุมนะครับผม โอ้ ค่อนข้างจะดูแลเอาใจใส่คุณอย่างดีนะครับผมสำหรับคู่สำหรับคนรักของชาวราศีกุมนะครับผมค่อนข้างจะเติมเต็มในความรักค่อนข้างจะอะไรเพราะดูแล้วท่าทางชาวราศีกุมในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยคุณจะไปโฟกัสกับเรื่องงานเรื่องเงินหนักมากนะครับผมอาจจะเป็นช่วงที่มีวิกฤตทางการงานการเงินนะครับผมทำให้คู่รักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะดูแลค่อนข้างจะเอาใจใส่ค่อนข้างจะให้ความอ่อนโยนคุณเป็นอย่างดีนะครับผมถ้าสำหรับคนมีคู่นะอาจจะไม่ค่อยทำตัวเกเรเท่าไหร่นักในช่วงนี้นะครับผมอาจจะมีลักษณะของการที่ อะไรครับมีลักษณะของการที่ไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องอะไรเขาก็ให้กำลังใจให้ต่างๆคุณเป็นอย่างดีทำให้คุณอาจจะมีแรงส่งเสริมจากความรักจากคนข้างกายแล้วก็ทำให้คุณฝ่าวิกฤตทางการงานการเงินของชาวราศีกุมไปได้นะครับผมอาจจะทำให้เกิดจากพลังรักก็เป็นไปได้นะครับผมทำให้คุณสามารถที่จะมีแรงแล้วก็ไปต่อสู้กับในเรื่องของการงานที่คุณค่อนข้างจะเจอปัญหาและทำให้คุณสามารถที่จะพลิกวิกฤตกลับมาเป็นโอกาสได้สำหรับชาวราศีกุมนะครับผม แล้วสำหรับชาวราศีกุมของคนโสดบ้างนะครับผมคนโสดเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกับมีความแข็งมีความอะไรต่างๆแล้วค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่า ดวงความรักของคุณเนี่ยมีลักษณะของการที่ค่อนข้างที่จะเหมือนเหนื่อยเหมือนปลงเหมือนปล่อยวางกับความรักพอสมควรเลยนะในช่วงก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาคมนี้นะครับผมแล้วคุณก็มีความเครียดมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องการงานหนักพอสมควรเลยนะแต่ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมแต่ตอนนี้ในเกณฑ์ของชาวราศีกุมดูท่าทางคุณเองนะครับผมจะไม่ค่อยได้ว่าโฟกัสไปกับเรื่องของการความรักเท่าไหร่นะครับผมจะดูแล้วคุณน่าจะโฟกัสไปเรื่องของการงานการเงินมากกว่านะครับผมแต่ถามว่าจะมีคนนู้นคนนี้เข้ามาหาไหมไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคุณจะมีนะเพราะมีไพ่ของตัว King of Cup ขึ้นมาแล้วก็มีไพ่ของความอ่อนโยนอะไรต่างๆแต่คุณจะไปเน้นที่เรื่องการงานมากกว่านะผมทำให้ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้จะเป็นช่วงที่คุณไม่ค่อยจะสนใจกับเรื่องความรักมากนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าการงานของคุณเนี่ยคุณค่อนข้างจะเครียดค่อนข้างจะมีการวิตกกังวล กับสิ่งที่คุณต้องทำกับสิ่งที่อะไรมากๆอยู่นะครับผมแต่ถามว่าจะมีใครเข้ามาไหมหรือจะมีคนคุยมีอะไรไหมมีนะครับผมแต่ว่าคุณจะไม่ได้ไปโฟกัสหรือว่าไม่ได้ไปมุ่งเป้ากับใครนะผมเพราะว่าของคุณเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรขึ้นมาที่เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการที่จะมีอะไรแบบว่ารักเอยรักหวานแหววอะไรเลยนะคุณจะเป็นลักษณะของการที่เน้นไปในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการหาเงินมากกว่าแต่ถามว่าการเปิดตัวเองยังมีอยู่ไหมคุณก็ยังมีความอ่อนโยนนะยังมีความคิดถึงความรักยังมีการเปิดตัวเองเป็น King of Cup คุยกับคนนู้นคนนี้ได้อยู่นะครับผมยังไม่ถึงขั้นที่ปิดกับความรักเลยนะผมแต่เพียงแต่ว่าความเครียดที่สะสมมาที่มันอยู่ในใจของคุณนะครับเพราะว่าไพ่ของคุณเนี่ยมีตัวเก้าดาบขึ้นมากำกับนะครับผมแปลว่าความเครียดที่คุณคิดแล้วก็ลักษณะของการที่ค่อนข้างจะปล่อยวางค่อนข้างจะปลงกับเรื่องความรักเนี่ยทำให้คุณเนี่ยไม่ได้โฟกัสนะครับผมทำให้ลักษณะที่โอเคคุยกับใครก็ได้แต่ว่าถ้าจะให้ไปโฟกัสหรืออะไรตอนนี้คุณดูท่าทางแล้วยังไม่พร้อมนะครับผมสำหรับชาวราศีกุมนะครับเพราะว่าท่าทางเนี่ยคุณจะเจอกับปัญหาเรื่องการงานการเงินที่มาจู่โจมมากกว่านะครับผมสำหรับคนโสดนะครับผมสำหรับเรื่องความรักถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมจะมีคนเข้ามาแต่ว่าจะยังไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว่าคุณจะเปิดใจหรือว่าจะอะไรคุณจะไปให้ความสำคัญกับการทำงานและการหาเงินมากกว่าสำหรับชาวราศีกุมนะครับผมแต่ไม่ได้ปิดประตูนะคุณไม่ได้ปิดประตูตายหรือว่าไม่ได้ยังไม่มีใครเข้ามาเลยนะครับมีคนเข้ามาเพียงแต่ว่าตัวคุณเองคุณจะมีลักษณะของการที่ยังปิดตัวเองอยู่นะครับผมสำหรับชาวราศีกุมนะครับสำหรับคนโสดนะครับผม ถือว่าเกณฑ์ความรักไม่ได้มีอะไรที่ปั่นป่วนแต่ก็ไม่มีอะไรหวือหวานะครับผมสำหรับชาวราศีกุมภ์นะครับผม แล้วสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายของชาวราศีกุมภ์เพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในทุกเรื่องทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ